รู้ก่อนกิน กินวิตามินซีอย่างไร เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด วิตามินที่ใครๆก็รู้จักและทานกันอย่างแพร่หลาย แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะทราบกันดีว่า แหล่งของวิตามินซีนั้นมีอยู่ในผักผลไม้ธรรมชาติ แต่ด้วยคุณประโยชน์ของวิตามินซีที่มีต่อสุขภาพ และความงามของผิวพรรณ จึงทำให้ผู้คนนิยมทานวิตามินซีในรูปแบบของอาหารเสริม แต่จะทานอย่างไรจึงจะทำให้ได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพสูงสุด เรามาทำความรู้จักกันกับวิตามินซีกันหน่อยนะครับวิตามินซีเป็นสารอาหารที่ละลายน้ำได้ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ascobicacid ร่างกายของมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินซีได้ ดังนั้นจึงควรได้รับจากอาหารหรืออาหารเสริมเพื่อให้สุขภาพดี วิตามินซีมีหน้าที่ที่สำคัญต่อระบบการทำงานของร่างกายหลายอย่างวิตามินซีช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องร่างกายจากสารอนุมูลอิสระ ช่วยรักษาและป้องกันโรคหวัด เมื่อจากงานวิจัยพบว่าการได้รับวิตามินซีทุกวันไม่สามารถหยุดอาการหวัดได้ แต่จะช่วยลดระยะเวลาและระดับความรุนแรงของอาการหวัดได้ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ในขณะที่การขาดวิตามินซีจะทำให้เรามีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้น ช่วยส่งเสริมการผลิตคอลลาเจนและการรักษาบาดแผล ช่วยต้านอาการอักเสบ และช่วยให้แผลของเรานั้นหายเร็วขึ้นช่วยร่างกายในการดูดซึมธาตุเหล็ก ช่วยให้ผิวพรรณของเรานั้นสดใสเปล่งปลั่งและลดริ้วรอย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยลดความเสี่ยงและป้องกันโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า วิตามินซีนั้นมีแบบไหนกันบ้าง วิตามินซีแบบอัดเม็ด มีลักษณะเป็นเม็ด มีขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม และ หนึ่งพัน มิลลิกรัม โดยควรเลือกแบบ Buffer Sustain Release หรือ Slow Release เพราะตัววิตามินซีจะค่อยๆปล่อยจากเม็ดอย่างช้าๆ ทำให้ออกฤทธิ์ได้นานขึ้น เพื่อช่วยให้ร่างกายของเรานั้นดูดซึมวิตามินซีได้ดีขึ้น และช่วยลดปัญหาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร สำหรับผู้ที่มีปัญหาในระบบทางเดินอาหาร วิตามินซีแบบแคปซูล มีทั้งแบบแข็งและแบบนิ่ม มีขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ทานได้ง่ายกว่าแบบอัดเม็ด วิตามินซีแบบเม็ดอม เหมาะกับผู้ที่ไม่ชอบทานยา หรือชอบกลืนยาเม็ดใหญ่ๆ มีขนาดตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ก็มีข้อที่ควรระวังคือ ไม่ควรอมบ่อยๆ เพราะกรดที่ละลายออกมานั้นจะทำให้ฟันผุกร่อนได้ วิตามินซีแบบเม็ดฟู ต้องนำไปละลายน้ำจนหมด มีขนาด ห้าร้อย และ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เหมาะกับผู้ที่ไม่สามารถทานแบบเม็ดได้ วิตามินซีแบบเม็ดเคี้ยว เป็นวิตามินซีที่เหมาะสำหรับเด็ก ทานง่ายและมีรสหวาน มีขนาด สามสิบ มิลลิกรัม และเคลือบน้ำตาล ถ้าทานบ่อยๆอาจฟันผุได้ วิตามินซีแบบผง มีลักษณะคล้ายๆกับแบบเม็ดฟู ต้องละลายน้ำให้หมดแล้วดื่ม เป็นแบบที่พกพาง่ายและสะดวก และ วิตามินซีแบบฉีด พบได้ตามคลินิกความงาม โดยจะมีขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม มีข้อดีคือออกฤทธิ์ได้เร็ว เพราะไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยนะครับในแต่ละวัน เราควรได้รับวิตามินซีในปริมาณแค่ไหนกันนะ สถาบันการแพทย์ของอเมริกา ได้แนะนำปริมาณวิตามินซีที่คนในวัยต่างๆ ควรได้รับในแต่ละวัน ซึ่งจะทำให้ร่างกายนั้นได้รับวิตามินซีในปริมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของที่ร่างกายของเรานั้นต้องการในแต่ละวัน โดยเด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปี ควรได้รับวิตามินซี สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน เด็กอายุ สี่ถึงแปด ปี ควรได้รับ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน วัยรุ่นอายุ เก้าถึงสิบสาม ปี ควรได้รับ สี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน วัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี ควรได้รับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ใหญ่เพศหญิงอายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน ผู้ใหญ่เพศชายอายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน สตรีมีครรภ์อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ แปดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน และมารดาให้นมบุตรอายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ควรได้รับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อวัน นอกจากนี้ ในปีคศสองพันยี่สิบ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ได้แนะนำให้ผู้ใหญ่และเด็ก ควรได้รับวิตามินซี เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับแล้วเราจะควรทานวิตามินซีกันตอนไหน วิตามินซีจะถูกขับออกจากร่างกายภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากที่ทานแล้ว เราจึงควรทานวิตามินซีพร้อมอาหารมื้อเช้าและมื้อเย็น โดยเราควรทานหลังอาหารทันทีเราสามารถได้รับวิตามินซีมากเกินไปได้หรือไม่ แม้ว่าวิตามินซีจะไม่มีพิษกับคนที่มีสุขภาพดี แต่การได้รับวิตามินซีที่มากเกินไปอาจส่งผลข้างเคียงเช่น อาการวิงเวียน ตะคริว และอาการท้องเสียได้การได้รับวิตามินซีมากเกินไปมีผลข้างเคียงแก่ร่างกาย ดังนั้น สถาบันการแพทย์ของอเมริกาได้ระบุว่า ปริมาณวิตามินซีที่ไม่ควรได้รับเกินไปในแต่ละวันนั้นมีดังนี้ เด็กอายุ หนึ่งถึงสาม ปี ไม่ควรได้รับเกินวันละ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เด็กอายุ สี่ถึงแปด ปี ไม่ควรเกินวันละ หกร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน วัยรุ่นอายุ เก้าถึงสิบสาม ปี ไม่ควรเกินวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน วัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปี ไม่ควรเกินวันละ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมต่อวัน และผู้ใหญ่อายุ สิบเก้า ปีขึ้นไป ไม่ควรเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ วิตามินซี มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายดังกล่าวแล้ว แหล่งรวมของวิตามินซีที่ดีที่สุด ควรจะมาจากผักและผลไม้ชนิดต่างๆจากธรรมชาติ และควรเป็นผักผลไม้แบบสดๆ เพราะวิตามินซีจะถูกทำลายได้ในความร้อนจากการปรุงอาหาร หากจะทานวิตามินซีแบบอาหารเสริม ควรจะทานในปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ